สัพพังอัตถิสัพพังนัตถิทุกอย่างมีนี่ก็มิจฉาทิฏฐิทุกอย่างไม่มีก็มิจฉาทิฏฐิ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็คืออิทัปปัจจยตา อยู่ตรงกลาง ระหว่างมีกับไม่มี ทีนี้มันละเอียดออกไปมากจนถึงกับว่านี่หรืออื่น ไอ้นี่มันก็สุดโต่งทางนี้อื่นก็มันสุดโต่งทางโน้น ที่เราไม่พูดว่านี่หรืออื่น จะพูดว่าอิทัปปัจจยตา คืออันนี้กำลังปรุงแต่งเป็นกระแสไปตามเหตุตามปัจจัย ในบางทีเราก็เรียกว่านี่ถ้าไม่หมายถึงอันนี้ก็เรียกว่าอื่น แต่ไม่นี่หรือไม่อื่นอย่างสุดโต่งสุดเหวี่ยงเหมือนความรู้สึกของคนโดยมาก และที่มันประหลาด อยู่หน่อยหนึ่งก็คือว่าไอ้มันสุดโต่ง เป็นมึงเป็นกูนี่ มันร้ายกาจนะ ความคิดมันตะล่อมเข้มข้นเข้ามาจนสรุปเป็น กูสุดทางนี้แล้วมึงสุดทางโน้น มันไม่อยู่ตรงกลาง ถ้าว่ามีอิทัปปัจจตาเข้ามา มันก็ไม่ควรจะเป็นมึงเป็นกูทั้งมึงทั้งกูเนี่ยมันเป็นกระแสแห่งอิทัปปัจจตา แต่ความคิดเห็นมันเป็นอย่างนี้มันก็เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นทิฏฐิที่อยู่ตรงกลาง นั้นสิ่งแรกที่สุดที่ต้องปรับปรุงให้ให้ได้ศูนย์กลางให้ได้สมดุลก็คือ ทิฏฐินั่นเอง เป็นสิ่งแรก เพราะอันนี้มันถูกต้องมันสมดุลหรือมันเป็นกลางแล้วไอ้เหลือนอกนั่นเป็นหางมันมันจะถูกหมด สังกัปโปคือความปรารถนามันก็ถูกไปตามสัมมาทิฏฐิ วาจากัมมันโตอาชีโววายาโมสติสมาธินั่นก็มันถูกต้องไปตามอำนาจของสัมมาทิฏฐิ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา ไปสุดโต่งตามอำนาจของมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าท่านจึงได้ตรัสว่า ความทุกข์ทั้งปวงจะล่วงพ้นไปได้เพราะสัมมาทิฏฐิเคยจำกันไว้ด้วย มันเป็นบทสรุป คนจะล่วงพ้นความทุกข์ทั้งปวงได้ เพราะสมาทานสัมมาทิฏฐิ นี่มีอยู่หนังสือหลายเล่มเพราะผมพูดหลายหนแล้วก็ไปพิมพ์กันหลายหน สัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพังทุกขัง อุปัจจคุง มันเป็นบาลี ล่วงทุกข์ทั้งปวงได้เพราะสมาทานสัมมาทิฏฐิ สมาทานสัมมาทิฏฐิมันก็คือมีสัมมาทิฏฐิอยู่กับเนื้อกับตัว เรียกว่าสมาทาน คำว่าสมาทานนั่นคือการที่มีอยู่กับเนื้อกับตัว เช่นสมาทานศีลมันก็ต้องมีศีลอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ใช่ว่าแต่ปากเป็นลมหายไป ทีนี้เราสมาทานสัมมาทิฏฐิ มันจะเป็นผู้พบ ไอ้ความพอดีหรือความอยู่ตรงกลาง ไม่เกินฝ่ายนู้นไม่เกินฝ่ายนี้ สัมมาทิฏฐิ จึงเป็นองค์มรรค ที่สำคัญที่สุดในฐานะ เป็นผู้นำมันนำองค์อื่นๆ พระพุทธภาษิตก็มีตรัสอย่างนี้ให้ไม่ให้มีสัมมาทิฏฐิ เป็นตัวนำ แล้วอีกเจ็ดองค์ที่เหลือก็จะถูกไปหมด และถ้ามีสัมมาทิฏฐิแล้วก็แน่ใจได้ว่าสำเร็จประโยชน์ จึงทรงเปรียบ สัมมาทิฏฐิ ว่าเหมือนกับอรุณ แสงทอง ของอรุณ พอเห็นแล้วก็เป็นอันแน่ใจได้ว่า จักมีกลางวัน คือแสงสว่าง เราพยายามให้มีสัมมาทิฏฐิ เป็นอรุณของทั้งหมด ก็รับประกันความไม่เกิน พอมีสัมมาทิฏฐิมันก็รับประกันได้ที่ว่ามันจะไม่เดินไอ้ทางสองแพร่ง ที่อันตราย พอมีสัมมาทิฏฐิมันก็แน่นอนว่าจะเดินทางกลาง เว้นทางสองแพร่งนั่นเสีย หรือเว้นทางใหญ่ ในโลก ที่คนทั้งโลกเขาเดินกันเสีย คำนี้อธิบายยากนะเพราะว่าในโลกนี้เขานิยมทำอะไรเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าถ้าโลกนิยมแล้วก็เป็นอันว่าถูกต้องหรือใช้ได้ แต่ทางธรรมะไม่เป็นอย่างนั้นก็ยังถือว่า คนในโลกส่วนใหญ่นั้นเป็นคนโง่เป็นคนไม่รู้ธรรมะ นั้นเราจะไม่อ้างสังคม เพราะสังคมเขาทำกันเราก็ต้องทำเขาสูบบุหรี่เราต้องสูบบุหรี่เขากินเหล้าเราต้องกินเหล้าเขาไปเที่ยว สถานบำเรอเราก็ต้องไปอย่างนี้อย่างนี้มันอ้างสังคม เอาเสียงของคนมากซึ่งล้วนถ้าเป็นคนโง่ มาเป็นหลักมันก็ใช้กันไม่ได้กับ เรื่องของศาสนา ที่เขาต้องเอาความดีความจริงความถูกต้องหรือสติปัญญาเป็นหลัก ไม่เอาคน จำนวนมากเป็นหลัก ก็เต็มไปด้วยกิเลสและความโง่ นี่คือ ทางสองแพร่งห้ามเดิน ทางสองแพร่งห้ามเดิน ทางห้ามเดินสองแพร่ง ขอให้รู้จักปรับปรุง หลักเกณฑ์อันนี้มาใช้ในทุกเรื่อง ในชีวิตประจำวัน ถ้าไปเข้ากับเรื่องที่ว่าอย่าแตะต้องส่วนเกิน อย่าบูชาส่วนเกิน แล้วก็ไม่เกิดกิเลส เมื่อไม่อาจจะเกิดกิเลส อนุสัยของกิเลสมันก็สร้างขึ้นไม่ได้ มันก็จะหมดกิเลสลงสักวันหนึ่ง แม้แต่ฉันข้าว ก็อย่ามันมากเกินอย่ามันน้อยเกินแม้แต่ฉันข้าว ให้เครื่องนุ่งห่มก็อย่าให้มันอะไร ให้มันมากเกินอย่ามันน้อยเกินอย่ามันดีเกินอย่ามันเลวเกิน อย่ามันซอมซ่อเกินอย่าให้มันเฉิดฉายเกิน ที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ไม้สอยก็อย่างเดียวกันอีก รู้ไอ้ส่วนเกินออกไปเสีย ให้คนที่เขาไม่มีให้เขาขาดแคลนก็ได้ แล้วปัจจัยสุดท้ายคือยาแก้โรค ก็อย่าให้มันเกิน เพียงแต่ปวดหัวนิดจะพาไปส่งโรงพยาบาลที เห็นมีบ่อยๆ เรื่องเพียงปวดหัวนิดหน่อยช่วยส่งโรงพยาบาลที นี่มันเกินไป งั้นอย่าขี้ขลาดให้มันเกิน แล้วก็อย่ากล้าให้มันเกิน ไม่เป็นนั้นว่าคำบรรยายปาฏิโมกข์ธรรมะปาฏิโมกข์คือหัวข้อที่เป็นประเด็นหรือเป็นประดน อะไรของธรรมะในวันนี้ มันก็มีอย่างนี้ ทางห้ามเดินสองแพร่ง แล้วก็ยุติการบรรยายไว้เพียงเท่านี้